โอ้โหลูกดกเนาะครับเนาะ
ครับก็หลายบางทีก็7ตัว8ตัว แต่ถ้าเยอะเนี่ยผมเคยได้ลูก18ตัว15ตัว ครับเนื้อหนูยังไม่ได้เดือนเลยครับ
ยังไม่ได้เดือนเนาะโอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ยังครับ ใช่ครับนี่ครับวันเกิด ยังไม่ได้เดือนเลยครับ พอหนู20กว่าวันเนี่ย เราก็ ให้อาหารเสริมเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้ก็จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงหนูครับผม อยู่บ่ไกลบ่ไกลนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเขามาคุยกับเจ้าของฟาร์มกันครับ ว่าเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงแล้วก็เทคนิคการเลี้ยงนะครับ ที่แตกต่างไปจากคนอื่นหรือบ่นะครับเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับเจ้าของฟาร์มกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมจ่าทีครับ ฑีร์พระนครหนูพุกใหญ่สายไหมครับ
ก็คือมีแนวคิดยังไงถึงได้มาเลี้ยงหนูครับผม
คือจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งเราชอบกิน
ครับ
เราชอบกินไปหาซื้อหนูมาอยู่เรื่อยพอเราได้เลี้ยงหนูป่าหรืออะไรเนี่ยเราก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเราเลี้ยงน่าจะดี
ครับ
แต่พอเลี้ยงแล้วมันดีจริง
หมดความต้องการของตลาดมันมีมากเนาะ
ๆใช่ครับความต้องการของตลาด
อาจจะเกิดคำถามนะครับในการเลี้ยงหนู ที่นี่เป็นเขตสายไหมเนาะ
เขตสายไหมครับกรุงเทพครับ
กรุงเทพ ขายหนูได้ไหม
ได้ครับ
ผมถามแบบโง่ๆเลยนะ
ครับ
ขายที่ไหนครับ
ก็ขายตลาดรอบๆบ้านเราเนี่ยครับ
โอ้
รอบๆบ้านรอบๆสายไหมนี่ครับยังไม่พอขายเลยครับไม่ต้องไปดิ้นรนหาที่อื่นที่ไกลที่ว่าไปต่างจังหวัดอะไรไม่ต้องแล้วครับ
โอ้ขายรอบๆนี้เนาะ
รอบๆนี้ผมยอดก็ไม่พอขายแล้วครับ
เป็นหนูทางไหนครับเป็นหนูเนื้อหรือว่าหนูพันธุ์ครับ
ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยหนูพันธุ์ถ้าส่วนใหญ่หนูเนื้อเนี่ยก็เหลือจากคัดพันธุ์แล้วถึงจะเป็นหนูเนื้อครับ ปัจจุบันนี้ครับ เพราะว่าที่เราทำหนูพันธุ์เพราะอะไรเพราะหนึ่งหนูพันธุ์เนี่ย มันยังไปได้
ครับ
ราคาดีกว่าหนูเนื้อแต่ผมว่าสุดท้ายก็ไปจบที่หนูเนื้อครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับไปจบที่หนูเนื้อ
ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนเนาะ
ใช่ครับไม่ว่าคุณจะใหญ่โตมโหฬารสักวันหนึ่งคุณจะต้องไปจบอยู่ที่ เนื้อครับแต่ปัจจุบันเนี่ย สายพันธุ์ยังไปได้สวยครับ
เนาะ
ครับ
ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ
มีครับมีออเดอร์เข้ามาเรื่อย
เจอปัญหาเรื่องหนูกัดลูกไหมครับ
ๆมีครับมีทุกคนละเป็นปัญหาโลกแตกแต่จริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ครับผม
ผมก็มีวิธีแก้คือหนึ่งเนี่ยผมดูว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชุดไหนดุคู่ไหนดุ
ครับ
ผมก็จะใช้ระบบแยกเลยครับแยกคลอด้
โอ
มันก็จะพบปัญหาคือเพียงแค่ 3% หรือ 5% มีไหมครับมีใครบอกไม่มีผมไม่เชื่อครับมีหมดแล้วครับแต่ว่า
ครับ
มันมีเทคนิคคือสมมุติว่าพ่อดุ หรือแม่ดุเรารีบแยกเลยครับ
ครับ
แต่ถ้าพ่อไม่ดุแม่ไม่ดุ เขาจะไม่กัดลูกครับเขาจะช่วยกันเลี้ยงลูก
อืม ครับ
แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งอย่าทำให้หนูตกใจ
ครับ
ถ้าปัญหาเราเปิดขวาเสียงดังโครมครามอะไรเนี่ยกัดแน่นอนครับ
อืม
50-50 เนี่ยกัดแน่นอนครับ
ตอนที่หนูคลอดเนาะ
ครับคลอดได้นึกว่าคลอดวันนี้เปิดวันนี้
เออ
แล้วเราไปทำให้เขาตกใจเนี่ยกัดแต่ของผมเนี่ย ตอนนี้มันไม่มีหนูคลอดให้ดูอะ
จัดชุดลงผสมยังแบบไหนครับ
ตอนนี้ผมจัดชุดผสมนี่คือ2 ต่อ 1ครับ
โอ้ ได้ผลดีไหมครับ
ก็ผมว่าได้ผล 90% นะครับ
ในการให้ลูกเนาะ
ครับการให้ลูก
แล้วทีนี้คือมองการตลาดยังไงครับในการที่จะต่อยอดธุรกิจครับ
อ๋อคือต่อไปที่ผมมองนะครับ
อืม
ผมกำลังปรึกษาเพื่อน ผมว่าจะทำ หนูเนื้อส่งนอกครับ
อืม
ก็มีพรรคพวกกันซึ่งมาพูดคุยกันอยู่
ครับ
แล้วเขาก็ทำธุรกิจส่งนอกอยู่แล้ว
อืม
เราก็จะมาแพ็คมาซีลส่งนอกแต่แค่ ได้เพิ่งเริ่มคุยกันแล้วครับ
ครับ
ครับเพิ่งเริ่มคุยกัน
ก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ
มีแนวทางครับ
อืม นี่เนาะ
นี่คือลูกหนูป่านะครับ
ครับ
ได้3 เดือน3 เดือนประมาณ3 เดือน 10 วันครับ น้ำหนักอยู่ที่8 ขีด 9 ขีด น่าจะประมาณ8 ขีด
ทำไมถึงเรียกว่าหนูป่าครับ
เพราะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ป่าครับ
อ๋อไปดักมาจากป่า
ใช่ครับ
โอ
อันนี้ผมพัฒนาสายพันธุ์มาครั้งที่2ที่2แล้วครับ
้ อืม ถามว่าไปดักหนูมาก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันเนาะ
ได้ครับผมว่าได้เลยครับแต่เราต้องใจเย็นๆแต่บางคนใจร้อน
อืม ครับ
เนี่ยปุ๊บมันจะเลี้ยงหนูป่าไม่ได้เลยครับ
อืม ให้อาหารอะไรบ้างครับ
อาหารก็จะมีอาหารหมู18% อาหารกบ
ครับ
เบอร์3ครับแล้วก็ข้าวเปลือกข้าวโพดหญ้าเนเปียสลับกันไปครับ
โอ้หลายอย่างเลยเนาะ
หลายอย่างครับ
อืม นี่เนาะ
ครับ
เราใส่อิฐบล็อกเพื่ออะไรครับ
อ๋อเวลาคลอดลูกเนี่ยครับ มันจะหมูเนี่ยส่วนมากเวลาตกใจแล้วจะวิ่งพอวิ่งเสร็จแล้วลูกจะกระจุยกระจายครับ
ครับ
จากประสบปัญหาที่ผมเจอมาพอกั้นปุ๊บเนี่ยเขาจะอยู่ล็อกใครล็อกมันแล้วก็ จะไม่ให้ทำลูกลูกไม่ให้ตายไม่ให้อะไรครับ
โอ้เนาะ
ครับ เพราะผมทดลองมาเกือบทุกๆอย่างแล้วครับ
ครับ
ก็ลองไปเรื่อยครับ
อืม
นี่ก็เข้าผสมครับ2 เดือน 3 เดือนครับ
ผสม2 ต่อ 1นะครับเนาะ
2 ต่อ 1ครับ
อืม
นี่ก็มีบ่อนี้ก็มีลูกเล็ก
โอ้โหลูกดกนะครับนะ
ครับก็หลายบางทีก็7 ตัว 8 ตัว
อืม
แต่จริงๆที่ผมชอบครับคือชอบ7 ตัว 6 ตัว 7 ตัวครับจะเลี้ยงโตกว่าเยอะครับ
อืม
แต่ถ้าเยอะเนี่ยผมเคยได้ลูก18 ตัว 15 ตัวจะเลี้ยงโตยากครับโตช้า
ครับ อืมทำไมครับ
เพราะว่าผมว่าแม่เนี่ยให้นมไม่พอมากกว่า
เนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าน้อยๆเนี่ย6 7 ตัวเนี่ยผมว่ามันโตเร็วแล้วก็ นำไปสู่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เยอะกว่าครับ
อืม
แต่ถ้าเยอะๆเนี่ย ลูกออกมาเยอะเนี่ยผมว่า จะเป็นหนูเนื้อซะเยอะครับ
เนาะ
ครับ
คือไซส์จะไม่ค่อย
ไซส์มันผมว่าไม่ได้ไซส์มากกว่าครับ
ไม่ได้ไซส์เนาะ
ครับ
อันนี้คือกากมะพร้าวเนาะเปลือกมะพร้าวเนาะ
ใช่ครับเปลือกมะพร้าวครับ
ใส่ไว้ทำไมครับ
คือใส่ไว้ให้หนูมันกัดเล่นผมว่าทีแรกผมใช้แกบครับพอใช้แกบปุ๊บเนี่ย ปัญหาของมันคือร้อน
ครับ
คือร้อนแล้วส่งกลิ่นเหม็นมาก
อืม
ผมก็เลยใช้กากมะพร้าวกับทราย
ครับ
แต่พอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ใส่ทราย
อืม
เราจะใส่กากมะพร้าวให้หนูกัดเล่นกัดอะไรแล้วปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรจะน้อยลงมากครับ
ครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับเนาะ
ช่วยได้เยอะครับ
อืม
มา หนูมาลุกมาเร็วมา เร็วมาโชว์หน่อยลุกมา เดี๋ยวมาเร็ว
อืม
มาโชว์หน่อยเร็วมา
อันนี้พ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับนี่พ่อพันธุ์ของชัยภูมิครับ
โอ้ ใสสวยนะครับเนาะ
ครับนี่เป็นพ่อพันธุ์ของชัยภูมิครับ
โอ้ครับครับ
ก็ให้ลูกดีอยู่ครับ
เนาะ
ครับ
ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะ
ครับ
อืม
คือบางคนเขาก็ชอบหนูใหญ่บางคนก็ชอบหนูเนื้อ
ครับ
แต่จริงๆแล้วครับผมเลี้ยงทุกสายครับ
อืม
คืออยาก หนูใหญ่ก็จะเลี้ยงแล้วหนูเนื้อก็จะเลี้ยงเราต้องเลี้ยงควบคู่ไปเพื่อให้ทันตลาดครับ
เนาะ
ถ้าเราไปเน้นสายใดสายหนึ่งแล้วผมว่าสักวันถ้าตลาดตันมาเราจะลำบากครับ
สุดท้ายก็คือหนูเนื้อนะครับเนาะ
สุดท้ายครับก็คือหนูเนื้อครับ
อืม เลี้ยงยังไงคือให้เราทันตลาดแค่นั้นเองเนาะ
ใช่ครับเลี้ยงไงให้ทันตลาดครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วผมไม่ค่อยเน้นหนูเชื่องครับเพราะว่าหนูเชื่องบางทีเราเกิดความเมตตาเกิดความสงสารเราขายไม่ลงครับ
โอ้โห
ก็คือจะมีไว้บางตัวครับ
ใช่ครับ ตอนนี้คือเลี้ยงหนูเป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมครับ
คือจริงๆแล้วผมรับข้าราชการครับ
โอ้เนาะ
รับราชการแล้วก็ ออกมาเลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริมครับ
ครับ
แล้วก็ผมทำธุรกิจหลายๆอย่างครับ
อืม
ก็เลี้ยงหนูเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ยคือใจมารักหนูครับแทบจะเป็นอาชีพหลักแล้วครับ
ครับ
ครับก็เลยจะพัฒนา ขึ้นไปเรื่อยๆครับว่าจะทำฟาร์มเนี้ย ให้ใหญ่ ในสายไหมเนี่ยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะทันคนอื่นหรือเปล่าเพราะผมเวลาน้อยครับ
ครับ เนาะ
ครับ แต่ก็พยายามนะครับเพราะตอนนี้ผมก็เริ่มออกแบบรอบอรออะไรเองครับเพื่อ ลดต้นทุน ลดอะไรหลายอย่างเพราะเลี้ยงหนูเนี่ยครับที่สำคัญคือลดต้นทุนครับ
เนาะ
ครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงนะทุกคนเลี้ยงได้หมดแหละครับ แต่ว่าถ้าไม่ลดต้นทุนเนี่ยแต่เวลาเราขายเราอะไรบางคนไม่ได้คิดขายมาใช้ไปขายมาใช้ไป ผมว่ามันก็จะเสมอตัวครับ เพราะจากที่ผมคำนวณมานะครับ คำนวณมาเพราะหนูเนี่ยมันกินอาหารต่อตัวต่อวันเนี่ยไม่เกิน2ช้อนครับ2 ช้อนข้าวเนี่ยครับ
ครับ อืม
ไม่เกินครับ พอให้จากนั้นก็เหลือทิ้ง แล้วผมจะให้อาหารเนี่ยผมจะให้ตอน2 ทุ่มนะครับ
2 ทุ่มเนาะ
ครับเพราะว่าให้2 ทุ่มเพราะอะไรผมก็มีเหตุผลอีกครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า พอหนูเนี่ยมันนอนกลางวันพอมันตื่นมา6 โมงเย็นเนี่ย
อืม
มันก็จะได้เก็บอาหารเก่ากินครับ
โอ
คือเมื่อก่อนเนี่ยให้กลางวันแต่เราก็สังเกตว่าอาหารเก่าเนี่ยหนูจะไม่เก็บกินเลยครับ
้ ครับ
ไม่เก็บกินไม่อะไรเลยครับ แต่พอเรามาทดลองไปทดลองมา2 ทุ่มเนี่ยหนูจะเก็บของเก่ากินหมด
อืม
แล้วเราก็ให้ของใหม่ โดยทดลองว่าให้น้อยลงนิดนึงพอกินไหมพอกินก็โอเคครับ
อันนี้มีอยู่กี่บ่อครับเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่88บ่อครับ
88บ่อเนาะ
ครับ88บ่อ
โอ้
ส่วนหลักๆแล้วจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัก50-60 บ่อครับ
ครับ
แล้วก็ ผมจะอยากแนะนำ ระบบน้ำนิดนึง
ครับเป็นยังไงครับ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่คือหมายความว่าเราก็ผลิตขึ้นมาเองครับ ทำขึ้นมาเอง แล้วก็เอามาเติมน้ำให้หนูกินนะทุกวันทุกวันครับ เนี่ยหนึ่งเมื่อก่อนผมไม่เคยใส่
อืม
กลิ่นหนูเนี่ยคือถ้าเราไม่ทำความสะอาดสัก5 วัน 10 วันเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะแรงมาก
ครับ
แต่หลังจากเราให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วครับให้เขากินด้วยแล้วก็ใช้ทำความสะอาดบ่อด้วยกลิ่นแทบไม่มีเลยครับ
เนาะ
ครับ
ลดปัญหากลิ่นของหนูได้นะครับเนาะ
ใช่ครับเติมให้หนูกินเลยครับระบบน้ำผมจะเป็นระบบอัตโนมัติครับ
โอ้ครับ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เหมือนน้ำหมักครับแต่ว่า
EM หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ EM ก็ส่วน EM ครับจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
โอ้ครับ
ก็คือใส่น้ำถังหนึ่งเนี่ยผมจะใส่อยู่ประมาณแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่ง
ครับแก้วน้ำเราธรรมดาเนี่ยครับประมาณแก้วหนึ่งแล้วก็ใส่ถังน้ำแล้วก็ปล่อยระบบไปให้หนูกินเลยครับ
อืม โอ้
แล้วก็ที่ผมหนูผมเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย หนูผมยังไม่เคยป่วยไม่เคยเป็นหวัดไม่เคยเป็นไข้ไม่เคยขนร่วงไม่เคยอะไรเลยครับ
ครับ ช่วงนี้ให้ลูกดีไหมครับ
ให้ดีครับผมให้ลูกตั้งแต่ผมเลี้ยงมานี่คือ ให้ลูกตลอดเลยครับ
โอ้ โหตัวนี้ยังไม่ได้แยกเนาะ
ยังครับเนื้อหนูยังไม่ได้เดือนเลยครับ
ยังไม่ได้เดือนเนาะโอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ยังครับ ใช่ครับนี่ครับวันเกิดที่25ยังไม่ได้เดือนเลยครับ
อืม
พอหนู20 กว่าวันเนี่ย เราก็ ให้อาหารเสริมเลยครับ
ให้อาหารเสริม
ครับคืออาหารเสริมหมายความว่าให้อาหารกบลงไป ให้ลูกครับลูกเขาก็แทะกินไปเรื่อยแล้วก็จะโตไวครับ หลังจาก25 วันเนี่ย
โอ้ครับ คือมัน
ไปช่วยบำรุงแทนนมแม่ด้วยครับ
อาหารกบเนาะ
อาหารกบครับ
อืม
อาหารกบเบอร์ 3ครับ
อ๋อเบอร์ 3
เบอร์ 3ครับ เพราะว่าบางคนถามว่า อาหารใช้อาหารอะไรครับเพราะว่า ผมใช้มาหลายอาหารแล้วครับใช้มาหลายสูตรใช้อะไรครับ แต่ผมว่าตอนนี้ผมมาจบอยู่ที่ อาหารกบกับอาหารหมู20% แล้วก็ 18% ครับ
อืม ผสมกันเนาะ
ครับ นี่ลูกหนูป่าที่เราแยกมาครับ
อันนี้ลูกมันนะครับเนาะ
ลูกครับ
โอ้ตัวโตนะครับเนาะ
ครับเดือนกับ20 กว่าวันครับ
โอ้ อาหารอะไรนะครับ
อาหารกบอาหารหมู 18% หรือ 20% แต่เล็กๆผมจะให้ 20% ครับ
ผสมกันเนาะ
ผสมกันเลยครับข้าวโพด ข้าวเปลือก คือผสมเท่าๆกันแล้วก็ตักให้เลยครับ
อืม
ผมกำลังจะสร้างฟาร์มที่เนี่ยขยายออกไปครับ ว่าจะให้ได้สัก300 บ่อครับ
โห
ตั้งใจไว้สัก300 บ่อครับ
ไหวไหมครับคนเดียวเนี่ย
ก็ไหวอยู่ครับเพราะว่าผมว่าเลี้ยงหนูเนี่ยมันใช้เวลาไม่เยอะครับ
<laughs> เนาะ เนาะ
ครับคือวันหยุดวันอะไรเนี่ยเราก็มาอยู่กับเขาทั้งวันเนี่ย
อืม
ครับแต่ปัญหาที่เราไม่ค่อยมาอยู่กับเขาเนี่ยปัญหาคือหนูไม่เชื่อง
โอ้ครับ
ครับถ้าเกิดเราจะให้เชื่องเนี่ยจับเล่นทุกวันทุกวันก็เชื่องหมดแล้วครับหนูป่าก็เชื่อง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวผมมีลูกหนูป่าอยู่ ให้ดูครับ มาลูกมาเร็ว นี่ครับลูกหนูป่า
หนู
ซึ่ง เราก็พัฒนาสายพันธุ์มาโอเคแล้วครับ
เรียกได้ว่าเป็นหนูป่า100%ไหม
หนูป่า 100% เลยครับ
โอ
เนี่ย้ที่ว่าเราพัฒนาสายพันธุ์มา ผมว่าจะพัฒนาให้เป็น หนูสายไหมครับ
โอ้ครับผม
คือตั้งใจว่าให้เป็นหนูสายไหมครับนี่ตกใจ
อืม
ขนพองปกติเล่นได้ครับ
มันมีวิธีสังเกตไหมว่าหนูป่าหนูอะไรยังไงครับ
ผมว่ามันคล้ายๆกันแหละครับแต่ว่า เราจะรู้เองว่าเราหนูนี่เราผสมจากหนูป่ามาหรือหนูอะไรครับ
โอ้เนาะ
ครับ คือมันอยู่ที่ว่า เขาเรียกความซื่อสัตย์ของคุณเลี้ยงครับไม่ใช่ว่าคุณเอาหนูที่อื่นมาผสมแล้วคุณมาบอกว่าหนูป่า
อืม
แต่ของผมนี่คือหนูป่า 100% มีพ่อแม่ป่าอยู่ครับ
แล้วคือหนูป่านี้มันมีความพิเศษยังไงครับอ่ะลองอธิบายหน่อย
ผมว่าหนึ่งนะครับ เรื่องโรคเนี่ยครับเขาต้านทานโรคได้มากกว่าหนูความครับเพราะหนูความเนี่ยบางทีถ้าเรา ไอ้ดูแลเขาไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ย
ครับ
ภูมิต้านทานเขาจะน้อยกว่าหนูป่าครับ
โอ้เนาะ
ครับแต่หนูป่าเนี่ยหมายความว่าเขา มียีนที่สมบูรณ์อยู่แล้วครับ ยีนพ่อยีนแม่ที่ว่าเขาต้องอยู่ในป่าต้องมาเจอกับ
อืม
ระบบ อะไรข้างนอกที่เราไม่รู้เลยครับ
ครับ
เยอะอยู่ครับ
โอ้บางคนก็ชอบสายป่าเนาะ
ครับ นี่ครับใครว่าสายป่าไม่โตครับ
อืม โตเนาะ
3 เดือน3 เดือน 10 วันครับเนี่ย
อันนี้3 เดือนเนาะ
ครับ3 เดือน 10 วันก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะ8 ขีด 9 ขีดอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โอ้โอ้8 ขีดนะครับเนาะ
ครับมา8 ขีดกว่าแล้ว
อาหารอะไรครับอีกครั้งหนึ่ง
อาหารหมู 20% อาหารกบเบอร์ 3ครับ ข้าวเปลือกข้าวโพดหญ้าเนเปียครับสลับกันให้ไปครับ
ไม่ผสมกันในส่วนอัตราไหนบ้างครับ
1 ต่อ 1หมดเลยครับ
1 ต่อ 1ทุกอย่างเนาะ
1 ต่อ 1ทุกอย่างเลยครับ
โอ้ โหเกือบโลนะครับเนาะ8 ขีดอะ3
ครับ
เดือนนะครับเนาะ
3 เดือน 10 วันครับ
อืม
แต่เชื่องครับเพราะว่าเราเล่นทุกวันนะเชื่องครับ
เนาะ
แต่ผมเวลามันไม่ค่อยมีครับ
สวยสวยครับ ตัวก็จะออกป้อมๆหน่อยครับเนาะ
ใช่ครับตัวจะออกป้อมๆจะไม่ยาวเหมือน
อืม ไม่ยาว
ชัยภูมิเขาจะยาวครับ
ครับ
ชัยภูมิเขาจะออกยาวๆนี่ผมมองแล้วไม่ไปแนวของพวก
ขน
พวกเชียงรายพวกอะไรครับ
ขนก็ไม่ดำมากเนาะแดงๆเนาะ
ขน ไม่ดำครับ พอแม่มาก็ไม่ดำครับ
อืม โอ้ครับ
พอแม่มาก็จะเหมือนแบบนี้เลยครับไม่ดำ
ก็คือ
แต่
เราพัฒนาสายหนูนี้ เพื่ออะไรครับถามหน่อย
คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมว่าถ้าเราพัฒนามีการพัฒนา ก็อย่างน้อยเนี่ยหนูเนี่ย เป็นสายของบ้านเกิดเราครับ
เนาะ
สายของบ้านเกิดเราสายของเราครับแต่จะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ย ผมว่าอยู่ที่การพัฒนาของเราแล้วครับ
โอ้
แต่ถามในส่วนของผมเนี่ยผมว่าผมก็ได้ไประดับหนึ่งครับเพราะหนู3 เดือนเนี่ยจากที่ผมดูมาหลายหลายความนะครับ
อืม
ก็อยู่ในน้ำหนักเกณฑ์เนี้ยครับแต่บาง ต้องยอมรับของสายใหญ่ๆครับสายใหญ่เขาถ้า3 เดือนกว่าจะโลกว่าครับ
อืม ก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับเนาะ
พัฒนาต่อไปครับ
คืออยากจะให้ แนะนำสำหรับมือใหม่หน่อยเผื่อมีคนที่อยากจะเลี้ยงหรือกำลังที่จะเริ่มเลี้ยงครับ เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างต้องมีอะไรบ้างครับ
คือครับถ้าพูดกันแบบนั้นเลยครับอย่างหนึ่งนะครับ ทุนมาอันดับหนึ่งครับ
ทุนเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าบางคนบอกว่าไม่มีทุนก็เลี้ยงได้ ผมว่าไม่จริงหรอกครับเพราะว่าอย่างน้อย10 บ่อเนี่ยคุณต้องซื้อบ่อแล้วครับ ต้องซื้อวงบ่อวงอะไรทำระบบน้ำทำอะไร
ครับ
ไหนจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับ
อืม
10 บ่อนี่ครับ 20,000แน่นอนครับ
20,000เนาะ
20,000แน่นอนครับ
ทั้งหนูทั้งบ่อใช่ไหมครับ
ทั้งหนูทั้งบ่อนี่20,000แน่นอนครับ
อืม
แล้วบางคนถ้าสร้างโรงเรือนอีก อะไรอีกครับมันก็จะไป เยอะเข้าไปอีกครับ
ครึ่งแสนแล้วล่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าไม่มีทุนก็เลี้ยงได้ ผมว่า ในความคิดส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ
อืม
ผมว่ามันไม่ใช่ครับ
ไปได้ยาก
ไปได้ยากก็คือทำได้ไหมได้แต่ว่าคุณไปช้า
โอ
พอ้ไปช้าเพราะว่าผมเนี่ยผมเริ่มจากตัวผมเองนะครับผมใช้ทุนมาก้อนแรกเลยคือ30,000เนี่ย30,000ก็มาพัฒนาหนูไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ พอขายหนูได้หรืออะไรได้ผมก็จะเอาหนูเนี่ยครับ มาเงินที่ขายหนูได้ก็มาซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อทำไปเรื่อยๆครับ
ขยายในฟาร์ม
ขยายในฟาร์มเนี่ยครับ
ตอนนี้ก็คือลงมีหลายบ่อแล้วเนาะขยายไปเรื่อยๆขยาย
ครับมี 88บ่อครับแต่ 88บ่อนี่คือบางบ่อเนี่ย10ตัว7ตัว8ตัวไม่มีบ่อแยกครับเพราะว่าเราก็เลยต้องรอขยายบ่อต่อไปครับ
อืม
แต่ผมอยากอธิบายนิดนึงบางคนเนี่ยเลี้ยงหนูปุ๊บจะให้ได้เงินเลย มันไม่ใช่ครับ
ครับ
อย่างน้อยครับ4เดือนขึ้นครับ
อืม
4เดือน บางที4เดือนเนี่ยยังไม่ได้ตังค์เลยครับอาจต้องถึง5เดือนเดือนที่5ถึงขายได้
โอ้
ครับ
คือบางคนที่เลิกเลี้ยงนี่ใจร้อนเนาะ
ใช่ครับบางคนมาเลี้ยงหนูเดือนหนึ่ง จะให้ได้ตังค์เลยไม่ได้ครับ แต่บางคนก็3เดือนก็ได้เขาขายหนูเดือนครับ
เนาะ ครับ อืม
ถ้าขายหนูเดือนเนี่ย3เดือนได้ครับ เพราะว่าเราเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสมมาลง
ครับ
พอพร้อมผสมมาลงปุ๊บหนูลงผสมปุ๊บอีก1เดือนก็จะได้ลูก
ให้รู้ อืม
พออีกเดือนหนึ่งก็ขายลูกเดือนนั่นแหละครับ ก็เท่ากับใช้เวลา 2เดือน
โอ้
ถ้า3เดือนขายหนู2เดือนครับ
โอ้ครับ โต
อย่างเท่าที่ผมเจอมานะครับ
อืม
ที่เจอความเพื่อนความอะไรมาเนี่ยครับ
ก็คือแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะ
ครับ
ควรที่จะเป็นไปอย่างนี้แหละ
ก็อย่างนี้ครับเหมือนทั่วๆไปนะครับ
อืม
แต่ว่า ถ้าเราคิดจะเลี้ยงเนี่ยผมว่าเริ่มต้นที่อย่างน้อยเลยคือ10บ่อครับ
อืม
ถ้าเราจะทำเป็นธุรกิจนะครับ เพื่อให้มีรายได้นะครับคือ10บ่อครับ เพราะว่าเราจะได้ไปได้ครับแต่ว่าถ้า5บ่อเนี่ยมันจะช้า
ครับ
ช้าปุ๊บเนี่ยมันจะใช้เวลา7เดือน8เดือนถึงปีครับ เพราะว่าเราต้องการขยายไปเรื่อยๆเราจะไม่ได้มีโอกาสได้ขายหนูครับ
เลี้ยงน้อยจะเป็นภาระเนาะ
เลี้ยงน้อยเป็นภาระแน่นอนครับเลี้ยงมากเป็นรายได้ครับ
อืม โอ้เป็นรายได้เนาะ
เป็นรายได้ครับ
ครับ เห็นบอกว่าทำบ่อขึ้นเอง
ใช่ครับผมทำบ่อเองครับ
เพื่อลดต้นทุน
เพื่อลดต้นทุนแล้วคำนวณต้นทุนมาแล้วครับปูนลูกหนึ่งผมได้2บ่อครึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าของผมเป็นบ่อสี่เหลี่ยมครับ
อืม
ครับผมใช้ต้นทุนในการซื้อเหล็กแผ่นมาแล้วก็เหล็กฉากมาทำแบบบ่อ
อืม
หมดไป 1,800 ครับ
ครับ
1,800 ตอนนี้ว่าเรา 1,800 แล้วก็จะเทได้เป็น100 200บ่อไปเรื่อยๆครับเท่าที่เรามีแรงครับ
แล้วทำไมถึงทำเป็นบ่อสี่เหลี่ยมครับ
คือบ่อสี่เหลี่ยมเนี่ยผมว่ามันใช้พื้นที่คุ้ม มันจะไม่มีช่องว่างสำหรับถ้าเป็นบ่อกลมเนี่ย
อ๋อ
มันจะเป็นใช้พื้นที่ระหว่างช่องว่างเนี่ยมันจะเยอะครับ
อ๋อเห็นได้ชัดเลยเนาะ
ใช่ครับมันจะ แต่ถ้าเป็นบ่อสี่เหลี่ยมมันจะติดกันหมดเลยครับ
มันจะติดกันหมด
ครับ
ใช้พื้นที่น้อย
ใช้พื้นที่น้อยและระบบการทำฝาเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันก็น่าจะประหยัดเพราะว่าเราทำยาวไปครึ่งหนึ่ง
อืม
อีกครึ่งหนึ่งไว้เปิดครับ
โอ้
ถ้าเป็นบ่อคู่กันแบบนี้ เป็นบ่อคู่แบบนี้เราทำ ยาวไปเลยครับทำแผ่นเดียวเลยครับ ยาวไปเลยจน แผ่นหนึ่ง2 เมตร2 เมตร2 เมตรนะครับ แล้วก็ทำเปิดครึ่งหนึ่งครับ
ก็คือคำนวณดูแล้วมันลดได้เยอะ
ใช่ครับลดได้เยอะมากครับ
โอ้ครับ
แต่ว่า ถ้าลดได้เยอะกันแล้วลดเยอะนี่คือเราต้องเหนื่อยนะครับเราต้องทำเอง
โอ้ ครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับเห็นว่าทำบ่อสี่เหลี่ยมอยู่
ครับ
มียังไงบ้าง ทำไว้ข้างนอกนะครับเนาะ
ครับ ทำไว้ข้างนอกเพื่อจะสร้างโรงใหม่ครับ
ครับ
เพื่อสร้างโรงเรือนใหม่
ก็มีแผนที่จะขยายอยู่ในอนาคต
ใช่ครับขยายทุกวันแล้วครับ
ขยายทุกวัน
ขยายทุกวันเลยครับ
โอ้
เนี่ยสั่งเหล็กมาเพื่อจะทำโรงเรือนแล้วครับ
ครับอ๋ออันนี้เหล็กที่ทำโรงเรือน
ครับที่ทำโรงเรือนครับ
อันนี้คือพื้นปูนอะไรครับ
พื้นปูนที่เราจะวางบ่อครับ
วางบ่อเพื่อเทแบบผสมหรือยังไงครับ
ครับ ถ้าวางบ่อหมายว่าเราเทปุ๊บเนี่ยเราก็จะยกบ่อมาวางเรียงไว้ครับ
โอ้ อันนี้คือบ่อที่หล่อไว้แล้วเนาะ
ว่าบ่อที่หล่อแล้วครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
80 80ครับ
80 คูณ 80
ครับ
กว้างคูณสูงคูณยาว
สูง40ครับ
สูง40
สูง40แต่บ่อของเราจะมีพิเศษตัวตรงหัวมุมนี่ครับ
ครับผม
ตรงมุมบ่อนี่ครับเพราะเท่าที่ผม
ทำยังไง
ทำบ่อเหลี่ยมมาคือหนูมันจะปีนได้
อ๋อ
หนูมันจะปีนได้นี่ข้อที่1แล้วครับข้อที่2เนี่ยเวลาผสมพันธุ์เนี่ย
ครับ
หนูจะผสมพันธุ์ยากครับเพราะว่าถ้ามันเป็นเหลี่ยมเนี่ยหนูตัวเมียเนี่ยจะหันก้นเข้ามุมครับแล้วตัวผู้จะ
อ๋อ
ผสมพันธุ์ได้ยากครับ
ครับครับ
นี่ครับนี่ที่เท่าที่ผมเจอมาในบ่อเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเลยผมก็เลยพัฒนาให้เป็นมุมเรียบครับ
อืม
เนี่ยครับ แล้วก็ทดลองใช้แล้วก็ใช้ได้ครับ
เนาะ
ครับเคยทดลองเอาไปใช้แล้วครับ
อืม
ทดลองใช้ได้ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหลี่ยมเลยนี่มันก็ตัวผู้ผสมยากเนาะ
ใช่หนึ่งตัวผู้ผสมยากสองหนูปีนออกได้ครับ
โอ้ครับครับ
มันจะเป็นมุมแล้วหนูก็จะปีนออกมากัดฝาได้ถ้าฝาเราไม่มั่นคงครับ
อืม อ๋ออันนี้ก็เททุกวันนะครับเนาะ
เททุกวันแล้วครับเช้าเย็นเช้าเย็นครับ
โอ้ ได้วันละกี่บ่อครับ
วันละ2 บ่อครับ
สองบ่อเนาะ
ครับ
อืม
ทำไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเรา
ทำไปเรื่อย
ค่อยๆค่อยๆขยับขยายไปครับ เพราะถ้าเราทำทีเดียวเยอะๆครับเราใช้ต้นทุนเยอะครับ
ครับ
ผมมาแนวประหยัดต้นทุนครับ
อืม
ใช้งบประมาณให้น้อยลงครับ
เนาะ
ครับ
ไป ดูแนวความคิดมาจากไหนหรือว่ามีไอเดียยังไงครับ
อ๋อนี่คือจริงๆแล้วก็ ผมเป็นช่างอยู่แล้วครับ
เป็นช่างอยู่
เป็นช่างอยู่ก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเองก็เลยมาคิดคำนวณปูนหินทรายแล้วแบบเนี่ยแต่แบบเนี่ยเราสร้างครั้งเดียวเราใช้ได้นานมากครับ
ครับ
เพราะว่า ก็เลยมาคิดว่า มันตกหนึ่งบ่อ80 บาทครับ
ครับผม
บ่อ80 บาทแต่เราได้บ่อที่กว้างกว่า
ครับ
ที่หนากว่า
ครับ
ครับเพราะผมมาเจอปัญหาซื้อบ่อกลมมาที่แรกเลยครับ หนูกัดออกครับ
หนูกระดอกเนาะ
ครับหนูกัดออก
อืม
แล้วเจอหลายบ่อเลยครับคือหมายความว่าเขาผสมปูนเนี่ยเราไม่รู้หรอกเขาผสมยังไงปูนเข้มไม่เข้มปูนอะไร
ครับ
แต่ของผมเนี่ยผมใช้สปอร์ตแลนด์ครับ
ก็คือเอาตามที่เราชอบแล้วล่ะ
ใช่ครับตามที่เราชอบครับ
อืมเป็นช่างมาก่อนเนาะครับเนาะ
ครับเป็นช่างด้วยครับ
โอ้ครับ ก็ลงตัวได้ดีนะครับผม
ครับ
ทำบ่อเองอะไรเองนะครับลดต้นทุนได้เยอะ ก็ถ้าเกิดมีใครสนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มหรือเข้ามาแวะพูดคุยนะครับ หรือว่าซื้อ ขอแบ่งพ่อแม่พันธุ์หรือหนูเนื้อนะครับติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับขอเชิญนะครับติดต่อที่ 081-443-7324 ครับจ่าทีครับ
สถานที่ตั้งอยู่ไหนครับ
ครับ ฑีร์พระนครหนูพุกใหญ่สายไหมครับ อยู่ที่ถนนจตุโชติครับตำบลอเงิน อำเภอสายไหมจังหวัดกรุงเทพครับ
ติดต่อเข้ามาได้นะครับเนาะ
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับไม่จำเป็นต้องมาเราต้องซื้อครับ
ครับ
ครับมาศึกษามาดูมาอะไรได้ครับ
อืม
ยินดีให้ความรู้แบบ ไม่กักครับเท่าที่ผมมีครับ
ครับผม
ผมไม่กักครับเพราะอยากให้เพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยไปมีรายได้ไปมีอะไรครับพอทำแล้วไม่มีรายได้ก็อย่าไปทำเลยครับ
ครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
จ่าทีนะครับที่ แนะนำสำหรับความรู้นะครับในการเลี้ยงหนูแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ